สวัสดีครับ วันนี้ก็มีนะครับ CAT สามหนึ่งสี่ อี ซี อาร์ นะครับ เป็นรถขนาดประมาณ สิบสอง สิบสาม ตันนะครับ รุ่นใหม่ๆของ CAT นะครับ ตัวนี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ใส่หัวคีบนะครับ คันนี้เป็นรถโรงงานขยะนะครับ ก็คันนี้รุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าทำราคาไม่ค่อยแพงนะครับ เป็นรถทรงท้ายสั้นนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆก็บอกเลยว่ามันจะพัฒนาเรื่องช่องเปิดนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้การ service นี่มันทำง่ายนะครับ รูระบายก็เยอะนะครับ ไม่เหมือนรถรุ่นเก่าๆนะครับ ที่จะแบบช่องเปิดเล็กนิดเดียวนะครับ รูก็ไม่ค่อยระบายนะครับ ปั๊มนะครับ ท่อไอเสียนะครับ เนี่ยกรองก็ถอดง่ายเลยนะครับ ถอดสายไม่ยากนะครับตรงนี้รุ่นนี้ก็มีกล้องหลังนะครับสีช่วงล่างก็ยังสวยนะครับ ก็มีเลอะปูนบ้างนะครับ เลอะเหมือนสีนะครับ ใบแท็กขนาด ห้าสิบ เซนนะครับ ติดเกียร์ยางนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นพวกแพร control นะครับ ถอดน็อตมาก็จะเจอเลยครับ service ง่ายเลยนะครับ Made in Japan นะครับอย่างนี้ก็จะมีเลอะสีบ้างนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูเครื่องนะครับ เครื่องเป็น ซี สี่จุดสี่ นะครับพวกกองทั้งหลายเขาจะจับไว้ตรงข้างๆปั๊มนะครับ ทำให้ service ง่ายนะครับ ไม่ต้องมาถอดตรงนี้แล้วนะครับอันนี้ก็ราคาล้านต้นๆนะครับ ทรงอาจจะสูงหน่อยนะครับคันนี้ เหมือน สามสองศูนย์ อี พวกนี้ครับ รถรุ่นรุ่นใหม่ๆประมาณ ตัว E ตัว F อะไรพวกนี้ครับ จะทรงสูงๆนะครับ นี่ครับ ก็จะมีจอนะครับ คล้ายๆรถในบ้านเรานะครับ แต่ว่า พวกบางฟังก์ชันจะไม่เหมือนกันนะครับ มีกล้องหลังนะครับ ยังไงก็มาลองขับลองเทสดูตัวจริงก่อนได้นะครับ ที่บริษัทไทยทรงพลนะครับผม หรือไม่ถ้าไม่สะดวกก็ สามารถติดต่อมานะครับ ขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าแบบมุมไหนรู้สึกมันยังไม่ชัดนะครับ โทรเข้ามาทักไลน์เข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ